เฮามาพ้อเซียนแหน้อยเพิ่นครับ เพิ่นได้ปลามาตัวใหญ่ใหญ่ครับเฮาแอบอิจฉาเพิ่นอยู่ครับ เบิ่งปลาลิมครับปลาลิมครับปลาคอใหญ่บ้านเฮาล่ะครับ อู้โลกลัวล่ะครับ พี่น้องคุณนะ อันนี้ปลาหยังครับนี่ หึ ปลาช็อกเกอร์บ่ปลาดเบิ่งครับ ถ้าปลาช็อกเกอร์ก็ใหญ่หรอครับ ปลาคอนี่แห้งตัวใหญ่คักครับผมคุณนะ ปลาสะอ่อนสะอ่อนครับ เขาสิมีแต้มพ่อได้ปนบ่พี่น้องลองมาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับ พอดีเซียนแหเพิ่น เอาก้อนแล้วครับเพิ่นหมานก้อนแล้วครับเขาสิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบอกกับมาลองมาลุ้นเบิ่งครับ โอ้เบิ่งปลากดเฮาครับพี่น้องมีแต่ใส่งามๆครับ เบิ่งครับเบิ่ง ปลากดหลายครับ ไม้นี่ครับ ได้ปลากดหลายครับครับพี่น้อง สะอ่อนครับสะอ่อนครับ หากินพอได้ปนครับพี่น้อง สวัสดีครับสารพันชาแนลครับพี่น้อง วันนี้เฮามาบุกตะลุยฝายบ้านกล้วยครับจังหวัดเชียงรายครับพี่น้อง หากินขามกินครับเมื่อนี้ครับ พอดีเฮามาขายที่นอนครับพี่น้อง ช่วงแรงๆครับเฮาเลยสิหาป่าเมียปนครับพี่น้องสิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับ นี่ครับแหคู่ใจเฮาครับ นี่กระช่างคู่ใจเฮาครับพี่น้อง สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่พอแล้วก็ไปลุยกันเลยครับบาย เบิ่งสภาพไม้ครับพี่น้อง งามงามครับไม้ครับ เป็นฝายน้ำล้นบ้านกล้วยครับพี่น้อง สมซื้อบ้านกล้วยยี่หลีล่ะครับ โอ้น้ำกระแห้งได้ครับอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งมันพัดผ้ามากครับ เบิ่งสภาพหมายครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ผมซื้อบ้านกล้วยอยู่ดอกครับ เบิ่งมันพัดผ้าอีหยังมากครับ เอาบานี้มารุ่นมาเบิ่งสภาพหมายครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับ ออดขอนไม้บักไงกับพัดผ้ามาได้ครับน้ำก็ได้ นี่ครับเบิ่งสภาพหมายเฮาครับ สิมีแต้มพ่อฝากพี่ฝากน้องบอกกับน้องมารุ่นเบิ่งครับ ฝายบักไงครับฝายบ้านกล้วยนี่ครับ โอ้ครับ ครับเบิ้ง โอ้ สะออนครับสะออนครับ โอ้ปรากฏครับปรากฏใหญ่ปรากฏใหญ่ กำสองมือเลยพี่น้อง ลงปรากฏครับลงปรากฏ โอ้เบิ่งปรากฏเนาะครับพี่น้องมีแต่ใส่งามๆครับ เบิ่งครับเบิ่ง ปรากฏหลายครับ ไม้นี่ครับ ได้ปรากฏหลายครับครับพี่น้อง สะอ่อนครับสะอ่อนครับ หากินพอได้ปนครับพี่น้อง ปรากฏใส่งามๆเฮาครับสารพันชาแนลก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ ปลาขาวก็ใส่งามครับปลากดก็ใส่งามครับ หากินพอได้ปนครับพี่น้อง เขาได้ปนเราเขาก็สิเมียบ้านครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ